สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Ngamcheewa Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการทำเมนูเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ โดยวันนี้ลี่จะขออนุญาตตั้งกล้องแค่มุมเดียวนะคะ เนื่องจากว่าลี่ถ่ายทำคนเดียวหมดเลยค่ะ ที่เราจะตั้งกล้องไปด้วยแล้วก็ชงกาแฟไปด้วยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงค่ะ ส่วนใครที่อยากโฟกัสรายละเอียดสามารถย้อนไปดู อี พี สาม ได้เลยค่ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เบอร์ห้าเบอร์แรงสุดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ปริมาณกาแฟก่อนนะคะ โดยสูตรนี้ลี่ก็จะใช้ช้อนกินข้าวหางสั้นตวงให้ดูนะคะ ถ้าเป็นน้ำหนักเครื่องเนี่ยเราจะใช้ที่ ยี่สิบสาม กรัมค่ะ แต่ถ้าเกิดเราตักโดยช้อนแบบนี้ตักพูนๆนะคะ ตักให้ได้แบบนี้เลยค่ะ สองช้อนตวงค่ะ กับอีก ห้าถึงหก เม็ดนะคะ จะได้ ยี่สิบสาม กรัมพอดีค่ะ แล้วเราก็มาทำการบดกาแฟเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงโถปั่นได้เลยค่ะ กดไปที่เบอร์ห้านะคะ นับในใจ หนึ่งถึงยี่สิบ ค่ะ ครบเวลาแล้วแกะออกมาดูนะคะ ว่าได้ความละเอียดตามที่เราต้องการไหม ส่วนที่กระเด็นติดขอบฝาเราก็ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยลงมาให้หมดด้วยนะคะ หยิบหม้อต้มด้านบนมาเตรียมไว้นะคะ กับกรวยกาแฟค่ะ เทกาแฟของเราใส่กรวยลงไปเลยระวังอย่าให้หกนะคะ ส่วนที่เหลือติดอยู่ในโถก็ใช้ช้อนช่วยเขี่ยออกมาให้หมดเช่นกันค่ะ เกลี่ยกาแฟของเราให้เสมอเรียบเนียนนะคะ ใช้ช้อนกดเบาๆค่ะ ไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ หยิบแก้วตวงมาเตรียมเทน้ำร้อนนะคะ โดยสูตรนี้เราจะใช้น้ำร้อนที่ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ หยิบฐานโมก้าพอตออกมาเทน้ำร้อนใส่ลงไปให้หมดนะคะ เสร็จแล้วนำกรวยกาแฟไปใส่ด้านบนได้เลยค่ะ ตามด้วยแผ่นฟิลเตอร์นะคะ อย่าลืมเด็ดขาดค่ะ หยิบผ้าชุบน้ำหมาดๆมาช่วยเราจับฐานของโมก้าพอตเอาไว้นะคะ ในช่วงขั้นตอนการประกอบนี้จะต้องค่อยๆหมุนให้ลงล็อกเกลียวนะคะ ระวังมือด้วยค่ะ หมุนให้พอดีแต่ไม่ต้องแน่นมากจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นตอนดึงออกมาล้างจะดึงยากค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เตาจะร้อนได้ที่พอดีค่ะ วางลงไปได้เลย มาแล้วน้ำกาแฟเดือดแล้วนะคะ ทุกครั้งที่ทำลี่จะชอบขั้นตอนนี้มากที่สุดเลยค่ะ ถ้ากาแฟเริ่มไหลกระเซ็นแบบนี้นะคะ ให้เรารู้ไว้เลยค่ะว่าใกล้จะหมดแล้ว ปิดฝาได้เลยค่ะ ไม่อย่างนั้นมันจะกระเด็นออกมาด้านนอกแทน ปิดเตาด้วยนะคะ ตอนเทกดจุดสีดำที่ฝาด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้ฝาเปิดระหว่างที่เราเทน้ำค่ะ น้ำกาแฟหลังจากสกัดแล้วนะคะ จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ต่อไปในส่วนของการปรุงรสนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ มิตรผล หนึ่งจุดห้า ช้อนชานะคะ ก็คือ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนั่นเอง ต่อด้วยครีมเทียมดีมี่สีฟ้านะคะ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนครีมเทียมกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ ถัดมาจะใช้นมข้นหวานตรามะลิดั้งเดิมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดมิลลิลิตร ค่ะ ใช้ช้อนช่วยกวาดนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆเลยนะคะ ใส่นมข้นจืดทีพอตค่ะ ไปที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ สำหรับกาแฟสดไม่แนะนำให้ใช้เครื่องตีฟองนะคะ รสชาติจะนุ่มเกินไป แนะนำให้ใช้ช้อนคนจะเข้มกว่าค่ะ ลองชิมกันดูนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ
จบแล้วค่ะกับหลักสูตรเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูแล้วเข้าใจเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามได้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนเมนูคาปูชิโน่เย็นกันค่ะ เพื่อนๆจะต้องเตรียมเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ นมสดไว้สำหรับตีฟองนมนะคะ